A อะหนึ่ง B A L L ball ฟุตบอล a ball ฟุตบอลลูกหนึ่ง I S is อยู่ O N on บน is on อยู่บน A อะหนึ่ง W A L L wall กำแพง a wall กำแพงด้านหนึ่ง A ball is on a wall ลูกบอลลูกหนึ่ง อยู่บนกำแพงด้านหนึ่ง A อะหนึ่ง C U P cup ถ้วยกาแฟ a cup ถ้วยกาแฟถ้วยหนึ่ง I S is อยู่ O N on บน is on อยู่บน A อะหนึ่ง B O L B O X box กล่อง A box กล่องใบหนึ่ง A cup and a cup is on a box ถ้วยกาแฟถ้วยหนึ่งอยู่บนกล่องใบหนึ่ง